But I
ราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่ประจำที่ช่อง Mark AP และก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมเป็นไงโคตรขี้แอคเลยปักธงปักธงอะไรนะฮะโอเคท่านผู้ชมในส่วนของวันนี้นะครับเราก็ยังไม่จบกับเซิร์ฟแอดวานซ์นะครับก็จะมีการมีการปรับตัวละครต่างๆมาให้ดูกันว่ามีตัวไหนที่มีการปรับท่าเต้นปรับโมเดลอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของการปรับท่าต่อยหมัดใหม่นะครับผมท่าต่อยหมัดใหม่นี่ไม่ใช่สกินหมัดใหม่แต่ว่าเป็นท่าต่อยของหมัดทุกสกินคือปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นท่าต่อยแบบนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาให้ดูก่อนนะครับผม ท่าต่อยเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็เวลาอยู่หน้าล็อบบี้มันก็จะท่าแบบต่อยซ้ายต่อยขวาแค่นี้เท่านั้น นะครับผมแต่ใน patch หน้านะครับผมใน patch หน้าเนี่ยมันจะมีท่าต่อยเข้ามาใหม่คือการปรับท่าต่อยจากเดิมนะครับผมขออนุญาตเข้าทีมไปให้ดูแบบว่าชัดๆนะครับผมจะได้เปรียบเทียบให้เห็นกันแบบชัดๆจะๆเลยนั่นเองนะครับผมนะในส่วนท่าต่อยหมัดใหม่นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวเทียบให้ดู นะครับผมจากเดิมนะครับผมต่อยซ้ายต่อยขวาก็จะกลายเป็นต่อยซ้ายต่อยขวาแล้วก็กระโดดหมุนตัวต่อยอีกหนึ่งทีนั่นเองนี่แบบนี้ นะครับผม ก็ใครที่แบบว่าชอบท่าต่อยแบบเก่าเนี่ยก็ก็อัดคลิปทิ้งไว้นะครับผมเผื่อว่ามันเปลี่ยนท่าต่อยไปเนี่ยจะได้มีคลิปลงนะครับผมลงติ๊กตง TikTok อะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปในส่วนของหมัดสายฟ้าเนี่ยถ้าถามผมว่ามาเมื่อไหร่ตอนนี้ผมยังไม่ทราบเลยนะครับผมว่ามันจะมาใน patch ไหนเพราะ patch หน้าเนี่ยคือมันก็ไม่แน่เหมือนกันมันยังขึ้นแบบ not ready อยู่เลยนะครับผมสำหรับตัวหมัดสายฟ้า Lightning First ตัวนี้นั่นเองแต่หมัดสายฟ้าเนี่ยมันมีจริงแน่นอนนะครับผมแต่ว่ามันก็ผมไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่เอาเข้าสักทีเหมือนกันนะครับผมโมเดลมันก็แบบมันก็สมบูรณ์ทุกอย่างแล้วทั้งเสียงทั้งเอ่อเอฟเฟกต์ทุกๆอย่างนะครับผมมันก็สมบูรณ์หมดแล้วแต่ว่า จี เอ็ม ก็ยังไม่เอาเข้ามาสักเซิร์ฟเลยนั่นเองนะครับผมโอเคถ้าต่อยหมัดใหม่ก็เป็นอ่าประมาณนี้นะครับผมเป็นแบบต่อยต่อยเสยปะต่อยเสย uppercut นะครับผมสองทีนะครับผมแล้วก็กระโดดหมุนต่อยอีกหนึ่งทีประมาณนี้เลยถ้าจบมันคล้ายๆกับไอ้ท่าคอบบ้าอยู่นะ นะครับผมก็ประมาณนี้เลยในส่วนของท่านะครับผมท่าต่อยหมัดใหม่ ใครชอบแบบเก่าคอมเมนต์มาใครชอบแบบใหม่คอมเมนต์มานะครับผมแต่ผมว่าแบบใหม่มาเนี่ยก็น่าจะแบบว่าได้ทำคลิปลง TikTok กันอยู่นะครับผมแบบต่อยกระโดดพอกระโดดปุ๊บหมุนตัวตอนสุดท้ายปึ้งเปลี่ยนชุดอะไรประมาณนี้มันก็มันก็ยังเท่อยู่นะครับผมแต่มันจะดูแบบวินหัวลกตาไปสักนิดหนึ่งนะครับในส่วนของท่าต่อยหมัดใหม่นั่นเองเนาะโอเคท่านผู้ชมถัดไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะว้าไปเซิร์ฟแอดวานซ์กันนะครับแล้วก็จะไปดูการปรับท่าตัวละครแล้วก็โมเดลตัวละครใหม่กันว่ามันมีอะไรบ้างมีตัวไหนบ้างนั่นเองนะครับผมไปกันเลยครับผมครับผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟแอดวานซ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็หลายๆคนถามมาว่าพี่ ระบบลิงก์ตัวละครยังอยู่ไหมนะครับผมยังอยู่เหมือนเดิมวงฟ้าอ่าวงชุบ ตู้ชุบอยู่เหมือนเดิมหมดไม่มีอะไรเอาออกทั้งนั้นนะครับผมไม่ต้องคิดมากนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกที่ปรับกันเลยดีกว่านะครับจะมีเป็นตัวเอ่ออันนี้ไม่ไม่ไม่รวมถึงตัว buff กับ nerf ในส่วนของตัวละครนะซึ่งผมได้พูดไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ ตัวแรกนะครับผมที่ถูกปรับก็คือจะเป็นเจ้าตัวเอ่อ ตัวโจเซฟนะครับผมโจเซฟจากผมขาวนะครับผมสังเกตไหมตัวแรกมันจะเป็นผมสีขาวแล้วก็หนวดสีขาวจะกลายเป็นผมสีดำนะครับผมหนวดสีดำคิ้วสีดำแล้วก็ตาเป็นแบบดูหนุ่มๆหน่อยอะไรแบบนี้นั่นเองแต่ผมว่าผมเนี่ยชอบโจเซฟแบบตัวเก่าซะมากกว่านะครับผมคือมันมีเอกลักษณ์ของมันเป็นคุณลุงโจเซฟนั่นเองนะครับผมแต่พอมาเป็นหนุ่มแล้วเนี่ยมันเหมือนกับเด็กเสิร์ฟอะไรประมาณนี้ซะมากกว่านะฮะเสียเลยไหมพูดซะเสียเลยนะฮะแล้วก็ตัวละครถัดไปนะครับผมจะเป็นท่าทางก็คือจะเป็นแอนโตนิโอเนแอนโตนิโอมีการปรับท่าทางใหม่นะครับผมจากท่าถือซองพกก็กลายเป็นท่าถือ เอ เค แบบนี้เลย เอ เค คู่นะครับผมสาดไปสาดมานะครับผมลักษณะคล้ายๆกับแอนดูร่างสองที่เป็นตัวเกตลิงตัวตัวนี้เป็นตัวอ่าตัว เอ เค นั่นเองปังแล้วก็กลาด แล้วก็ โยนปืนนะครับผมแล้วก็เยี่ยมนี่เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งเอาไปเลยสองนิ้วโป้ง double นิ้วโป้งอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผมที่โดนปรับในส่วนของโมเดลตัวละครก็คือจะเป็นน้องมิชานั่นเองเนาะถามว่าปรับตัวละครไหมมันก็ปรับรูปนะครับผมปรับรูปเจ้าตัวมิชาที่อยู่ในหน้าเลือกตัวละครแล้วก็ปรับชุดของเจ้าตัวมิชานั่นเองแล้วก็อย่าลืมนะครับผมว่า patch หน้าเนี่ยมิชาโดน nerf ด้วยนะครับผมสำหรับตัวชุดก็เป็นตามนี้เลยแหมตุดงอนจริงๆเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังจะเป็นเลขหกนะครับผมแล้วก็มีเหมือนกับสัญลักษณ์ธงเลสซิ่งอะไรประมาณนี้นั่นเองเนาะก็คือโดนปรับจากยี่สิบเป็นสิบนะครับผมความเร็วเนาะแล้วก็ damage ที่ได้รับเนี่ยก็ปรับด้วยนั่นเองนะครับผมปรับยังไงอะไรบ้างก็ไปดูในคลิปกันก่อนหน้านี้เลยผมลงไว้ให้หมดแล้วนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ในส่วนของเซิร์ฟแอดวานซ์ตอนนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งหมัดมันไม่มีให้ดูให้ซื้อนะครับผมผมก็เลยไม่ได้ อ่าไม่ได้เอาให้ดูนะครับผมว่าจริงๆแล้วมันเวลาแบบชัดๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการปรับนะครับผมการปรับก็จะมีโจเซฟนะครับผมมีมิชาแล้วก็มีแอนโตนิโอนั่นเองนะครับผมน่าจะมีประมาณนี้เดี๋ยวเรากลับไปเซิร์ฟไทยกันเลยดีกว่าว่าตอนนี้มีกิจกรรมอะไรน่าสนใจกันบ้างนั่นเองนะครับผมโอเคครับตอนนี้เราก็กลับมาที่เซิร์ฟไทยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วขออนุญาตปรับในส่วนของตัวอาวุธซะก่อนนะเพราะว่ามันอ่ามันแบบว่า มันอ่าเสียงมันหนวกหูนะครับผมแล้วก็ ผมจะบอกว่าเคียวตัวนี้เนี่ยผมเพิ่งเอามา ผมหมดไป สองพันแปดร้อย บาท และผมก็ คิดว่าในอนาคตเนี่ยไม่แน่มันอาจจะกลับมาแบบคาตานะ เอส ก็ได้นะครับผมแต่ว่า ไม่แน่มันก็อาจจะไม่กลับมาเหมือนกับคาตานะ ตัวนี้นะครับผมคาตานะไอฟีเตอร์หรือว่าคาตานะอาปีกนกนั่นเองนะครับผมซึ่งก็เป็นกิจกรรมดีแท็กเช่นเดียวกันแต่ว่าก็ยังไม่กลับมาเลย นะครับผมสำหรับใครที่จะสุ่มตัวเคียวผมแนะนำว่าเตรียมไว้สักประมาณ สองพันห้าร้อย ถึงสองถึง สามพัน บาทประมาณนี้บาทนะไม่ใช่เพชรนะครับ แล้วก็กิจกรรมในวันนี้นะครับผมมีเป็นตัว เอ็ม พี สี่สิบ นะฮะ เอ็ม พี สี่สิบ เติมเงินสะสมอยู่ไหนเอ่ยเอ่อ เอ็ม พี สี่สิบ เป็นตัวกิจกรรม World Series นะครับผมอยู่ไหนวะเดี๋ยวนะ กิจกรรม World Series Top Up เอ็ม พี สี่สิบ ค่าสถานะระยะบวกหนึ่งเจาะเกราะบวกหนึ่งและลบความเร็ว reload ออกไปหนึ่งนะครับผมเป็น skin ที่ไม่ได้ดีเวอร์อะไรมากแต่บวกระยะ และเจาะเกราะเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่สำคัญสำหรับ เอ็ม พี สี่สิบ นะผมว่า เอ็ม พี สี่สิบ เนี่ยระยะมันค่อนข้างที่จะสั้นนะครับผมสั้นกว่า ยู เอ็ม พี สั้นกว่า เอ็ม พี ไฟว์ นะครับผมแล้วก็เจาะเกราะเนี่ยมันยิงเบาอยู่แล้วนะครับผมมันยิงเบาอยู่แล้วในส่วนของตัว เอ็ม พี สี่สิบ ได้เจาะเกราะมาเพิ่มผมว่าน่าจะรูดมันพอสมควร นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเราแจกเลยดีไหมเราแจกในคลิปนี้เลยดีเปล่า อ่ะเดี๋ยวเราแจกในคลิปนี้เลยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับเอ่อสี่เก้าเก้าเพชรนะครับผม skin ปืน skin ปืน เอ็ม พี สี่สิบ นะครับผมก็กติกาง่ายๆครับผมอ่าผมขอ สองหมื่น วิวแล้วกันนะครับผมผมขอ สองหมื่น วิวให้ถึงภายในก่อนที่จะหมดกิจกรรมนะครับผมมันหมดวันไหนวะ อ่ามันหมดวันที่เอาอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวนะ อ่ามันหมดวันที่สิบเก้านะครับผมก่อนวันที่สิบเก้าผมขอ สองหมื่น วิวและถ้าถึงเนี่ยวันที่สิบเก้าผมจะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะครับผมแล้วก็ อ่าคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ชื่อ Facebook กันไว้กันละกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมาสุ่มเนาะถ้าถึง สองหมื่น วิวก่อนวันที่สิบเก้าย้ำเลยไม่งั้นก็ไม่แจกนะครับผมเพราะว่าคนดูน้อยมากนะครับผมน้อยมากจริงๆนะครับมันไปอยู่ใน TikTok หมดเลยนะฮะ โอเคแล้วก็อย่างอื่นในวันนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งน่าจะมีตัวเดียวนะครับผมที่เป็นตัว เอ พี สี่สิบ นั่นเองเนาะแล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมอย่าลืมไปดูกันด้วยรับท่าทางฟรีนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ยี่สิบสองดิเออยี่สิบสองนะครับผมแล้วก็วันนี้ใครเปิดเรียนก็ตั้งใจเรียนด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ Mark AP ก็มาประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับท่านผู้ชมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายตั้งใจเรียนเด้อจุกรู มัว